สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคาเซอร์นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม เอาเล่นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยว
สภาพ
กูไปฝึกกังฟูสามปีเลยนะเว้ย
<laughs> กังฟูพ่อ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงบอกอาจารย์มาเนี่ยว่านักรบมังกรตัวจริงได้กลับมาแล้ว
กูกูโดนขับไล่ไงเพราะว่ากูเก่งเกิน เลยโดน
อ้าว
เฮ้ย
เลยโดนแบบว่า จับไปขังคุก
ไม่มึงไปแอบขโมยอาหารเขากินหรือเปล่า
ไอ้เชี่ย กูแดกซาลาเปาหมดเลยอ่ะเขาไล่กูออก
ซุป
เอากูเกิดไหนอะ
กินน้ำซุปหรือเปล่า น้ำซุปที่เราพูดถึง
เปิดบนเปิดบนเปิดบน
กูเกิดขวากลาง
ประตูลึกประตูลึกไม่มีรูนไม่มีล็อกเครื่อง
เดี๋ยวกูจะแสดงแบบวิชาที่กูฝึกมาดู
จัดมาเพื่อน
เฮ้ยทำไมมันเงียบๆอ่ะ stealth ปะเนี่ย
นั่นดิ
ไมเคิลไมเคิลไมเคิล
ไม่มีหัวใจมี
ไมเคิล ไมเคิล
อยู่ไหน
นั่นไง
อยู่อยู่ล่าง
หย่อยเหี้ย
อยู่ล่าง
กู ปั่นอยู่นะกูปั่นเพลินมากนะกูบอกเลยนะไอ้ผมไม่เคยก็ต้องตีนเนอะ
มีคนตี
ไม่เคยมาถือเลื่อยไงวะฮะ
<laughs> เฮ้ย มึงอย่าดูถูกนะเว้ย สมัย สองพันสิบหก ไมเคิลถือเลื่อยนะ
เยี่ยไมเคิลถือเลื่อยเหรอ
ไม่รู้
เออ ไมเคิลถือเลื่อยจริงๆ กูไม่โกหก เดี๋ยวมึงกูหาภาพ insert ให้ดูเลยเฮียกูไม่โกหก
มันถือเลื่อยทำไมวะ
อืม ใช้ skill เลื่อยไง
โอ้โห
เออเออเออไอเรา
กูปั่นฟ้าดิ
เออกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่ครับเพื่อน ไดโนโชว์จูห้าเครื่องไหวไอเฟิร์สว่าไงวะ
ของจริงว่ะเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คมกริบ
เออพัฒนาแล้ว
เนี่ย แล้วถ้ามึงไม่ล้มอ่ะ แล้วคอนเทนต์กูอยู่ไหน
กูตายแล้ว กูรักอยู่บนบอร์ดกูอยู่บนบอร์ด
โอ้ยตกใจเลยสัส
เอา
เสียง
โน
กูจะตาย
มันมาเป็นช่วง
วากจัดไอโนวากจัดไอโนวากจัด
พ่อแม่น่าจะตีโตดมึงนะไอ้เฮีย
ไอสัตว์มันเป็นเหี้ยเหี้ย
แล้วกูมาแล้วไงแล้วกูเสร็จแล้วไง
เสียงดัง
เย่เย่เย่
เพราะกูปั่นแบบมาลายไง
อุ้ย อุ้ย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 โนเอ้ยโนเอ้ย มึงแย่แล้ว
เฮ้ยมึงพากูไปปั่นไฟหน่อยดิ
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ ไม่รู้ว่ากูเห็นมันอยู่บนวอร์ดอะล่าสุดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอโทเทมไฟอ่ะ
แง่เลยพี่ถ้ามันจำเป็นอ่ะ
แต่มันไม่มีรูนนะ
โยโกโยโกโยโก โยโก
เพื่อความตื่นเต้นมีคอนเทนต์
โยโก โยโก โยโก
เอาเลยเนี่ย
โยโก
เอาเลยพี่จังหวะนี้เท่านั้นจังหวะนี้เท่านั้นอยู่กับเฟิร์สอะจังหวะนี้เท่านั้น
หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
แล้วอยู่สองตัวด้วยนะ
หนึ่งร้อยโอ้ยโอ้ยผีปิงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เออ
มันใช้วิชาขึ้นยัดสามมิติใส่กูเฮียกูนึกว่าโงกุล
ไอ้กูขอปั่นเครื่อง
มันต้องตะโกนว่า ไอ้เหี้ยขึ้นยาผิดตาเปล่าไอ้โน
เออ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นมินาโตะ
ประกายแสงสีทองอย่างพอฮะ
คิมิโนโตะเขาอยู่ข้างบน
เฮ้ยกูกูขอปั่นเครื่องปั่นไฟสองเครื่องเดี๋ยวเพื่อน
ไปเดี๋ยวมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลยเนาะไปเลยกูจะเล่น
อยู่หน้าบ้านเล็กอยู่เครื่องหน้าบ้านเล็กตรง
แล้วกูก็ลืมแล้วกูก็ลืมตัวไปว่ากูมีอยู่
โดมอ่ะ
perk เดียว
มึงอยู่ไหนอะถ้ามันจำเป็นนะกูจะมา
เฮ้ยมัน
กูอยู่วอร์ดกูอยู่วอร์ด
มันสบายสบายเพื่อน
เฮ้ยเขายกเลิกอีกแล้ว เฮ้ยยกเลิกขนาดนั้นเลยเหรอน้องเอ้ย
ก็พับไปเดก็พับไปเดก็พับไปเด
เฮ้ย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 
ขวานี่มีไม้ ก็พับไปเลยเดก็พับไปเลยเดก็พับไปเลยเด
สี่เก้าเก้านะจอย
โอเคแล้วเหลือเครื่องไหนอ่ะ เครื่องขวาขวากลางสี่แถว
มันเหนือขอกลางสี่แถวอ่ะก็ผมเล่นอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูค่อยๆออกกูค่อยๆออกกูค่อยๆออกครับพ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย แน่ได้
กูไม่ได้ค่อยๆออกไอ้สัตว์เอ้ยอ่ะ
อะไรวะ
ลากให้ลากหัวผมผม เอ้า ตั้งคอนเทนต์
สร้างคอนเทนต์เออสร้างคอนเทนต์มึงไม่เข้าใจไงไอเลไอเนโน
พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง
กูเห็นมึงร้องอยู่เลยไอ้สัส
คอนเทนต์ให้ลูกให้คนดูได้ขำ
โอ้โห
เหมือนมันไม่ตื่นเต้นนะ
อื
โอ้ไอ้นี่ฟอร์มตกบอกคอนเทนต์
ม
อย่าร้องเหม็น
<laughs>
แค่นั้นแหละ ฟอร์มตกบอกคอนเทนต์นะเฟิร์สวันนะ
มันมาเหรอ
เฮ้ย
ชื่อกูได้กูได้ชื่อคลิปแล้วไอสัตว์
เฮ้ยมามามา
กูได้ชื่อคลิปแล้ว
กูแตก
เรียบร้อย
กูแตก <laughs> กูแตก กูแตก กูจะฉายกูจะฉายกูจะฉาย
เฮ้ยดักหน้าดักหน้าดัก
กูจะฉายกูจะฉายกูจะฉาย พี่จอยคางโล่ง
พี่จอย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 เล่ามาพี่จอยเล่ามาพี่จอยเดินออกมา
โล่ง พี่จอยโล่ง มึงมึงมึงหาเหลี่ยม
เอาดิ
อุ้ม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 
เอาดิ ไอ้เอ้ยเดี๋ยวก็ฟอร์มตกอ่ะฟอร์ม
อ้าวอ้าว
นี่อ่ะตกอะไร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 
ตก อ่ะเรียบร้อยเอ้ยว้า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 ตึงตึงตึง
ไปแล้ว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 
เขาเรียกว่าสร้างความเร้าใจหากมัวละมัวละมัวละ
มึงอยู่ โยนเลยอัดกู
ตายซะมึงอะ
ยากหน่อยวะน้องจะแต่ที่มี
ทำ
ว้าเฮ้
ได้
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอไดโนเทคหนึ่งที่ครับขอไดโนเทคหนึ่งที่
เอ้ยไม่มีไม้มันโดนอะไรเด็กเมื่อกี้
ไม่มีไม่มีไม้เพื่อนเพราะว่า
มีเครื่อง ปั่นชั้นสองปั่นชั้นสอง
กูเล่น กูเล่นเครื่องกูเล่นบ้านนี้บ้านแรกเลยไอ้สัตว์กูเล่นอยู่สี่
โยโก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  ขอแมปสไตล์
คอมแบบสไตล์อินเดีย
โดนเลื่อยแล้วห้าม
ขอแมปสไตล์
มีขอบชีสไหม
ขอบใจ
เอาไม่เอามึงอะ
ไหม
มันไม่เอามึงวะ
เอาโก
ใช่เหรอ
เอ้ยปรสิตปะวะ
ทำไมมัน ทำไมมันเหมือนมันจะทืบมาเลยอ่ะ
เล่นอย่างนี้ปรสิตแล้วเปล่า
โดนนะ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 
โอ้โยนเยอะนะวันนะน้องนะวันนะน้องนะวันนะน้องนะเออ
โดนนะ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  โอ้ย โอ้ย
เออจะเกี่ยววะน้องอ้าว
เอากูไง
ให้จุดเปล่าครบสามเครื่องยัง
เขาทิ้งไปแล้วอ่ะ
ครบแล้วนะ
งั้นจุดแล้วนะ
จุดเลยก็ได้พี่
โอ้ยโนวันปะเนี่ยโนวันปะเนี่ยโนวันปะเนี่ย โอ้โหโนวันไม่ว่าแต่เลื่อยใส่กูโอ้โห ไอ้เหี้ย
เปิด
กูลงดีกว่ากูลงดี
เปิด
ไม่มีไม่มีตรงนั้นไม่มีตรงนั้นไม่มีตรงแข็งแฝงแฝงแฝง
กว่า คอนเทนต์นะ
ไม่ใช่เหรอ
ก็คอนเทนต์ไงก็เพื่อคอนเทนต์เนี่ยอยู่ข้างบนหัวมึงอะมันอยู่ข้างบนหัว
ไอ้เหี้ย
เก้า
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สจะเก้าเก้าแล้วเฟิร์สจะเก้าเก้าแล้ว
คอนเทนต์หรือเปล่าครับคอนเทนต์หรือเปล่านะแค่นั้นแหละ
เออ
นี่อยู่ไหนกันวะเนี่ย
สอง
กูคายกูเก้าเก้าแล้ว
หน้าโดมหน้าโดมหน้าโดม
เจอกูดิเหี้ย เอ้ยโยกรู
อ่าดึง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 ผมก่อนดิ
นี่นี่
เอ้ยมัน
ดึงผมก่อนดึงผมก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อยกูแตก
ไป
ไอ้ไอ้เละ
โหล้มเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงสเต็ปกู
ไอ้เราดึงกูเราดึงกูเราดึงกู
สเต็ปสเต็ปกูสเต็ปกูแต่กูแตกมาสตันอยู่เพื่อน
ไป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 นี่นี่อุ้มอุ้มอุ้ม
องกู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 เนี่ยไม่ไม่กลับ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  แข็งไงแล้วแข็งไงแข็งก็ล้มจอ
โอ้
ขอบใจ ขอบใจ
ไอโน
ขอบใจ กูแตกไง
ไม่ยกมาน้องก็แค่นั้นแหละยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลยเฮ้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 ย
โนขึ้นมาดึงกู
ไปดึงเฟิร์สก่อนดึงเฟิร์ส
แล้วไปเรื่องอ้อมดึงพี่จอยอยู่น่ะ ไอ้แม่งก็เสือกตัวเหมือนกันอีกใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอยู่ข้างใน
ฉีกไว้ค้างฉีกไว้เออสวย
อ๋อไปดิเพื่อน
強くなれる
ยังยังไม่ครบยังไม่ครบ
เฮ้ยฉีก
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
เฮ้ยอุ้มแล้วไอ้เฟิร์สอุ้มแล้ว
ไม่ทันกูอยู่นอกไอสัตว์
นี่ไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่มึงหล่นเหรอ
<laughs> ไฟฉายก็อยู่นี่
<laughs> อยู่ในโดม
เอาเรียบร้อย
ที่กูแตก
ไป
ไปเปิดไปเปิดประตูก่อนไปเปิดประตูก่อน
ไอ้โน้เปิดประตูก่อนโน้
เนี่ยมันเปิดประตูบน
กูเปิดประตูกูล่างเปิดประตูล่าง
เปิดประตูไปก่อนเปิดประตูไปก่อน บาร์บีคิวบาร์บีคิวบาร์บีคิวพลาซ่า
ซ่าแค่ไหนวะ
อยู่โดมอยู่โดม
ตามาก
ซ่ากับแบบสันๆเฮ้ยไปประตูไปประตูลึกประตูลึก
มากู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 กูจุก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 พันปีกูจุกพันปี
ประตูลึกประตู ช่วยด้วย
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กู
ช่วยด้วย
กูมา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 แล้วกูมา
อยู่นี่
ประตูบนเก้าเก้า
จริงจังมาก
แล้วกูจุกไงแล้วกูจุกไงแล้วกูจุกอย่างจริงจังไง
ประตูบนเก้าเก้า
ช่วยด้วย
เดี๋ยวกูดึงพี่จอยก่อน
แล้วกูจุกอยู่ไง แล้วกูจุกไง
อืมทำบุญ
แล้วกูถอนเสาไงกูถอนเสาไปชิวไง
แล้วเขาสตันไงติดสตันไงแล้วกูเปิดประตูไง แล้วกูปล่อยไง
เปิดได้เปิดเลย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
พี่พี่พี่จอยฮิวหน่อยได้ปะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
ได้
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวอยู่อ่าอยู่ขวาล่าง
กูอยู่ประตูอ่ะ อืม
อยู่ทางออก
เนินขวาล่างไอ้โนเนินขวาล่าง
แน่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 กูอยู่เนี่ยกูอยู่เนี่ยกูอยู่ไม้
เนี่ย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 
เดียว
ไอ้โนนี่ ไอ้เฟิร์สเล่นไปก่อน
เออจูให้อยู่ เย็บ
อืมปั่นอย่างไวแบบอืม
เอ
รวดเร็วขึ้น
ออื
ไอ้
มเรียบร้อยกูล้ม
เฟิร์สมึงล่อให้มันเลื่อยชนดิ
ผมรัก
เรียบร้อยเรียบร้อยไม้ไม้
เอาเรียบร้อยไม้
ไม้ไม่ต้อง
มึงอุ้มดิถ้ามันจะเป็น
เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยใครอยู่โล่งระวังนะไอไดโนมึงอะไอไดโน
ไอ้โห
ไดโนยังไงไดโนยังไงไดโนยังไงไดโนเทคหรือเปล่าไดโนเทคหรือเปล่า เฮ้ย
ได้อยู่
ยังก่อนน้องยังก่อน Come on
<laughs> ควักมือเรียก
เอาละเอาละ
มาเปิดประตูให้นะ
ได้เวลา
อ๋อไอ้โนมันติดต่อ
เลเทค ได้เวลาไอเลเทค
เก้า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 ประตูเก้าเก้า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยต้องเปิดเลยพี่ ไอโนดึงกู
เลยหมดเลยหมดอดล้างตูดเลยหมดอดล้างตูด
ข้อมึงอะ แล้วกูอะ
อ้าวไอ้นี่
อ้าวแล้วกูค่อยๆฆ่าอ่า
โอ้ยบื้อ ส่งม้วนตายนะคนตกนะช็อตเนี้ยนะฟอร์มตกนะไอโนบล็อกนี่โนบล็อกนี่โนบล็อกบล็อกกูไอโนบล็อกกู
บอกยี่เลยเสาอีกนี่
มึงบล็อกกูดิโอ้กูถอนเสา
เอามึงไม่บอกกู
เอา โอ้ไม่ฟังแผนเพื่อนเลยโหคอนเทนต์อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอโนมาไอโนมาไอโนมา กูคานออกกูคานออกกูคานออก รอรอมึงอย่าเพิ่งมึงดึงกูก่อน
เขาไม่แอดออนในนี่นะยก
คานออก
เขาชาร์จเรื่อยไวนะเขาแป๊บเขาเลื่อยได้สารแตกตลอดเลยอะ
คานออกคานออกคานออกไปคานออกไป
รอมึงโดดข้ามดิไอ้เอาได้พี่จอยดึงเลยพี่จอยดึงเลย
เฮ้ยได้ได้
เอาสวยสวยสวยดึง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 
ดึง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  อ้าวบอลท้ายมีลาก่อน
จอยไม่ได้ไม่ได้ไอ้มันเอาไอ้เฟิร์สมาดึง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 
ตามเฟิร์ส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  เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
ไม่ทัน เอาเลยไม่ คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งอ่าสวยแล้ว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 ไปฮิวไปฮิวไปฮิวไอ้เฟิร์สสอง
โอเค ยังไม่เพื่อนเพียงไว้ละ
ไปฮิวมาก่อนไปฮิวมาก่อนเอ้ยมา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 ไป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 ไอ้โนเนียนมาโนเนียนมาโนเนียนมา เห็นเห็นไอ้โนเห็นไอ้โน
ยูยูยู
ทางไหม
นี่คือเราจะต้องเล่นกับ end game ถูกไหมเนี่ยไม่ได้เล่นกับฆาตกรนะ
คอนเทนต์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 
เลื่อนไปนู่นไม่กลับมา
แล้วเลือดตับเลือดตับ
เหลือสองชาร์จอะเลื่อนมันอะ
มันอยู่กับกูอ่ะมันดึงกูดู
เออ
ไม่มีบอลไทม์จ้ะ
เอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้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 
กูดึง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 เพื่อนรักกูเอง
กูทันพอดีเชี่ยโอ้ย
ไอ้ไปกูมีทางหลังไปไปไอโนไอโนไอโนหาเอาประตูออก
ออกเลยออกเลยออก
ไอ้เฟิร์สมึง
ลองโดนเรื่อยลองโดนเรื่อยลองโดนเรื่อย เข้าไปผมเข้าตู้ ปุ๊บ
สวย
แล้วกูออกตู้ชายแกกูออกตู้ชายทำเหี้ยอะไรเดียว บล็อกบล็อกลูกบล็อกลูก
กูไปทางหลังบล็อกบล็อกเฮ้ยบล็อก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 ช่วยกันบล็อก
บล็อก
ไม่ทัน ปล่อยตายแต่เหี้ย
ลาก่อน
ไปเลยฉีกไปเลยพี่ฉีกไปเลยฉีกไปเลย ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
ร้องไห้แล้วเนี่ย
เอาเอาประตูไปเลยเอาประตูไปเลยเอาประตูไปเลย
ร้อง
ฟอร์มตกร้องคอนเทนต์กูยังชอบเลย
พี่จอยมาดักหน้า
โอ้เรียบร้อย
ไปดึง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 เลยไปดึงเลย
แย่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ กลับมาอุ้มกลับมาอุ้มให้มันกลับมาอุ้มโอ้โหเรียบร้อยยังไม่ได้แล้ว
พี่ เอ้าเชี่ยอยู่หน้ากู
อ้าวตายหมด
โน้ยล้มออกไปเลยโน้ออกไปเลยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ยหมดเรื่องเรื่องหมดต่อหน้ากูเลย
ฟอร์มตกร้องคอนเทนต์นี่อ่ะ
กูพาหาหลุน ไปแล้ว
น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เหี้ยขำไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
กันมาเนี่ย
โอ้ยเหี้ยบาร์บีคิวไอ้สัตว์ มันพุ่งมาหากูเลย พยักหน้าเปล่าพยักหน้าสิถ้ามันจะเป็นอ่ะพยักหน้าสิ
ขำน้ำ
ว่าใช่นึกว่าใช่คนนั้น นึกว่าชายคนนั้น
เฮ เฮลเขาชื่อเฮลห้าห้าห้า
แล้วไปกูนึกว่าปอ ปอประมุข
ต่อไปต้องเรียก ตอนแรกเออต่อต่อไปต้องเรียกว่าพี่ปอประมุกนะ
แฟนเดิม
ปอ
ทำไมทำไมคนที่เราชอบเรื่อง
ปอยอ รอยอปยอ โอ้ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้กูจะตื่นเช้านะตีสี่ละ
กูขำไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้วขำเนี่ยกูอยู่คนเดียวอ่ะโอ้กูเอาตู้ชายอีกแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่แล้วออกทุกรอบอ่ะตู้ช้าทุกรอบ
ผมมันใหญ่
ไอ้เหี้ยรอบแรกออกตู้ชาร์แล้วไอ้เหี้ยรอบสองคันออกชาร์
อะ
ยังออกตู้ชาร์